บนสูงโยก โอ้โห มีปะมี สอย ยังไม่ถึงเวลาครับ ป่ะเราไปหมอบก่อนยังไม่ถึงเวลา นะครับ โอ้โหสถานการณ์ โอ้โห ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึงฉากมานี่มานี่มาหมอบก่อนเร็วเร็วมาซ้อมก่อน <laughs> เรามาซ้อมก่อนไหมจ๊ะ มาเร็วมาซ้อมเต้นก่อน เออเรามาซ้อมเต้นก่อน เห็นแล้วตื่นเต้นจังเลยเมย์ เออ นี่นะครับ เอามาซ้อมเต้นก่อนมาซ้อมเต้นก่อน นี่ โอ้เห็นแล้วเซ็กซี่มากเลย ใครเซ็กซี่โมเมจ๋า <laughs> นี่เหรอ อ๋อปล่อย relax ก่อนเมยังไม่ถึงเวลาอ่ะอยู่กับยอดทองก่อนนะครับ ก็บางครั้งเวลา นะครับถ่ายพานเขียวก็ ไม่รู้จะใช้สถานการณ์และโอกาสยังไงครับจะ ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับก็เกรงใจเขาด้วยนะครับ เกรงใจทางทีมงานนะครับ เกรงใจทางทีมงาน โอ้ ถ่าย MV ลิซ่า โอ้โหขอบคุณมากเลยครับที่เลือกสถานที่นะครับหมู่บ้านช้างนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เลือกสถานที่หมู่บ้านช้างแล้วก็เลือกช้างนะครับเป็น background นะครับในการถ่ายในครั้งนี้นะครับ แต่ตอนนี้นะครับยังไม่ถึงเวลานะครับ ได้มา ได้รับเกียรตินะครับ ได้รับเกียรติมาถ่ายด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็มีน้องยอดทองนะครับ มาถ่ายด้วยนะครับน้องยอดทอง ไอ้หนุ่มงากระเด็นนะครับ <laughs> ฉายานะครับ
กระเด็นทุกวัน
<laughs> อะไรนะ กระเด็นทุกวันเนาะ
แต่ไม่ได้ขาย
<laughs> นี่ครับไอ้หนุ่มงากระเด็นอ่ะงัดหน่อยสิ ไหนซ้อมเอวหน่อยสิ
ยับลง
เออเออเออ
ยับลง
เออ
อ๋อ
เออ
ตีนไก่ยัง
เออตีนไก่ครับไหนอยากกินตีนไก่อ่ะเออเออเอา
สูงมา
เออเอาไหมเอาไหมเอาไหม เออ เออเอองัดทางงัดทางงัดทางงัดเออ งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 นี่ครับไอ้นี่ครับ นี่คือต้นตำรับนะครับท่านผู้ชมน้องยอดทองนะครับ ต้นตำรับนะครับ ต้นตำรับนะครับ เมล่ะ หนูล่ะ ต้นอะไร โอ้ <laughs> โตเร็วมากครับ ยอดทอง โตไวมากครับเพราะว่าเป็นช้างตัวผู้นะครับ <laughs> ยอดทองงาไปไหนต้องถามน้องควานครับ เดี๋ยวไปถามน้องควานก่อน งาหายไปไหน <laughs> ฮะงาหายไปไหนงา
เก็บไปบ้าน
เก็บไว้บ้าน
ครับไม่กล้าใส่
เป็นไร
มันเหลื่อม
<laughs> โอ้ดนตรีครับ ดนตรีเพลงลิซ่า ดนตรีนะครับ
ตลอดเป็นไรนะเป็นไร
เจ้าโยกไม่โยกหน่อยโยกโยก โยกโยกโยก ตอนนี้ยังไม่ถึงฉากนะครับ เอาโยกหน่อยมั้ย โยกโยกโยกเฮ้ยเฮ้ย โยก ไหนโยกยังไง โอ้ ลิซ่าลิซ่า <laughs>
ลุงพลมาอยู่นี่ได้ไง
เดี๋ยวถามลุงพลก่อนเดี๋ยวปิดประตูทำไมลุงพลเนี่ย
สัมภาษณ์ลุงพล
แม่สัมภาษณ์ลุงพลหน่อย
ถึงไหนแล้ว
เป็นยังไงบ้านละกอบ้านละกอบ้านอะไรนะ บ้านอะไรนะ
บ้านกกอก
โอ้บ้านกกอกบอกเป็นยังไง เหตุการณ์บ้านเมืองตอนนี้ท่าน
ปกติดีครับ
อ๋อปกติดีครับลุงพลนะครับ ลุงพล
ผมยาวเลยยาวลุงพล
ลุงพลศูนย์คดนะครับนี่เจ้าหน้าที่นะครับดู
เหมือนจริง
โอ้ มีตัวลุงพลเจ้าหน้าที่นะครับ นะครับ เช็คก่อน สั่นเลย ลุงพลเจ้าที่ โอ้ยอดทองตัวเร็วไปอะ สูงอะไรเมย์ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงไหม โอ้ดังมากเลยเพลงนี้ครับ เพลงนี้ เพลงลิซ่าเอาเมย์ซ้อมหน่อยเมย์เดี๋ยวเราซ้อมก่อน เมย์ เมย์ โยก โยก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  โยกหน่อยโยกหน่อยเอาโยกหน่อยซ้อมก่อนซ้อมก่อนบุดยุโยกนะครับโยกโยกโยกไหนโยกยังไงเว้ยสนใจโยกเลยกินอย่างเดียวจะดังได้ไงอย่างนี้เลย ฮะ มานี่มานี่ก่อน เล่นด้วย เล่นด้วยเล่น เอายกเลยครับยกเลยยก ยกยกมาไหน ยก อันนี้ก่อน ไม่มีว่าไม่ใช่เวลาโยกไม่ใช่เวลาเต้นครับเวลานี้เวลากินนะครับ โอ้ยไม่ไหวเลย
โอกาสมีไว้กอบโกย ช่วงกำลังกอบโกย
เม่เอายกนะเม่ ยก ยกเฮ้ยโอ้ เป็นตาแสบแต่เม่ โอ้นะครับ ห่วงกินอยู่ครับ
พอกัดกันจ้าลืมจ้าแล้วเอาลานไปก่อน
โยกโยกเฮ้ย โยกโยกโยกเฮ้ยนวดโยกเฮ้ยโยกโยกเลยโยกหัวไหนโยกโยกเฮ้ยจ้ะ โอ้มาถ่าย MV หรือมากินเนี่ยแม่ฮะ ฮะหนูมาถ่าย MV หรือหนูมากินเนี่ย ฮะ ยังไม่ถึงเวลานะครับ ช่วงนี้ช่วงพัก นะครับช่วงพักก่อนนะครับ ยังไม่ถึงฉากยังไม่ถึงเวลา สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีทุกๆกำลังใจนะครับ สวัสดีครับไทย MV อะไรครับอ๋อ MV เพลงนะครับ ลิซ่านะครับลิซ่านะครับไม่รู้ว่าเพลงอะไรครับ แต่รู้แต่ว่าลิซ่านะครับ นะครับตอนนี้เป็นช่วงรอเวลานะครับยังไม่ถึงเวลานะครับ ทีมงานเขายัง เต้น อันนั้นอยู่นะครับ เจ้า สวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ แต่ก่อนนัดเวลาช่วงประมาณ6 โมงนะครับ แต่ ทางนี้ทางนั้นก็น่าจะนะครับ กลัวฝนตกนะครับก็เลยเรียกช้างน้องช้างนะครับหรือเรียก ทีมงานควานช้างครับมาก่อนนะครับกลัวฝนตก What's your name? What's your name? ไม่ใช่จะคัดแล้วคัดอีกบ่พวกเราเมย์เอ้ย
ฉากเดียวจบเลย
ฉากเดียวจบเลยบ่
ครับ
อ๋อในยอดทองเนี่ยยอดทองเก่งอยู่แล้วยอดทองฉากเดียวจบเลยยอดทอง
ฉากเดียวจบเลย
เชื่อแล้วเราเต้นยังไงพวกเราอ่ะ ขัดแล้วขัดอีกแหละงานนี้นี่ดูแล้วเมย์เอ้ย นั่นนะครับ ถอยถอยเมย์เดี๋ยวควันเขียวไปจอบดูก่อนครับ นะครับเมย์อยู่นี่เด้ออยู่กับยอดทองเด้อ เดี๋ยวพ่อจะไปดูเซิร์ฟดูก่อน ครับผม ก็ ไม่กล้าจอบดูมากนะครับเกรงใจนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยครับ จอบแค่นี้เลยครับ <laughs> ขอโทษขออภัยมากๆครับ โอ้ไม่กล้าไปจอบดูใกล้ๆครับ เกรงใจนะครับ ก็ให้ความเกรงใจไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ถึงเวลาครับแล้วเราก็ <laughs> มันไว้ก่อนครับ <laughs> ในโมเม เมโอ้ นะครับ เอ้ ดูแล้วก็ไม่กล้าไป ถ่ายมากนะครับท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัยนะครับ ครับผมใช่ครับ เราต้องให้ความเกรงใจไว้ก่อนนะครับ ต้องขอโทษขออภัยทุก ๆ ท่านเลยนะครับ มากันน่าจะประมาณเกือบ10เกือบ20กว่าชีวิตนะครับ10กว่าชีวิตนะครับ ที่เห็นนะครับ นะครับ เยอะนะครับ ทีมงานนะครับ โอ้อยากมีให้ใครถ่ายสักคนนะครับ เวลาไปถ่าย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็นะครับ ก็เกรงใจอีกนะครับ มาเม เยอะเยอะเนี่ย ซ้อมไปก่อนเฮ้ย เฮ้ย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 เออ เออ คัดเดียวจบเลยยอดทองเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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 เยอะเฮ้ยเจ้า เออเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมย์ล่ะเมย์หนูไม่โยกกับเขาเมย์เฮ้ยนี่ยอดทองนะครับยอดทองนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเมย์เมย์เมย์ทำไงงานเมย์เฮ้ยเฮ้ยเมย์จ๋า เมย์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 หันหน้ามา เมย์ไม่เอามาเอามานี่ เยอะมาหันหน้ามา โอ้นะครับนี่ครับคือการซ้อมไว้ก่อนครับยอดทองแต่โมเมซ้อมกินนะครับ โอ้ไม่ได้ซ้อมเต้นเลยเมซ้อมกินนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับก็ขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับก็หนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับถ้ามีโอกาสควานเขียวก็อยากไลค์ให้ทุกๆท่านได้รับชมนะครับแต่ทางนี้ทางนั้นก็ นะครับก็เกรงใจนะครับก็ขอบคุณมากๆครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับท่านผู้ชมนะครับหนึ่งไลค์หนึ่งกำลังใจนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ